เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมD-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul เช่นเคยเกมเดียวเดียว เกมเดียวไปเลย ไม่ต้องทำเกมอื่นแล้ว ก็นะฮะอยู่กับกาชาฟรีเลือก 10 ตัวได้ 1 ตัวนะครับ คือเราจะเลือก 10 ตัว ตัวไหนก็ได้ครับ 10 ตัวเลือกไปเลย แล้วเราก็จะได้ 1 ตัวในนี้นะฮะ เป็นเวล 200 นะฮะ เวล 200 ที่ได้เพชร 75 เม็ดแล้วก็ได้โฮเคคุสีฟ้า 1 อันด้วยนะฮะ การเลือกก็แล้วแต่เราเลย ก็ถ้าเลือกให้ดีที่สุดคือเลือกเป็นตัว drop เลือกเป็นตัวแรง เลือกเป็นตัวมีประโยชน์ เลือกเป็นตัวต้องใช้ เลือกเป็นตัวที่เราขาดอยู่นะฮะ ผมจะเลือกเป็นตัวแรงและเป็นตัวที่มีประโยชน์ครับควบคู่กันไป อันดับแรกเลยผมเลือกเป็นอุนฟ้า อุนฟ้าตัวนี้แรงครับ ไม้ตายแรงแล้วก็เท่ด้วยครับ อิชิดะฟ้าโคตรจะแรงตัวครบรอบ 7 ปีฮะ ต่อไปเป็นคาเงโรสะฟ้าตัวตีไร้สังกัดสีฟ้าไกล ตัวตีไกลไร้สังกัดสีฟ้าครับหอคอยใช้แน่นอนครับ แล้วผมก็ติดหอคอยหลายหอ เกี่ยวกับไอ้คาเงโรสะเนี่ย เบียคุยะส้มครับ ลิงก์ดีแล้วก็เป็นตัวที่อวยเป็นพิเศษ เพราะว่าชอบการเล่นปกติของมันปล่อย auto ได้ดีครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวตีไกล แต่ว่าปล่อย auto ได้ดี มี vortex รอบตัว แถวบนก็สายมีประโยชน์หมดเลยนะตัวบนสุดก็ตัว drop น้ำหอมนะฮะ ไอตัวเนี่ยโยโรอิจิมายูริแรงครับ เคนเซแรงครับชินจิตัว buff ครับทำให้หัวหน้าหน่วยสีฟ้าแรงขึ้นฮะ แล้วชินจิก็เล่นได้ดีด้วยต่อไป 2 ตัวนี้จะเอาดีไหมเดี๋ยวนะ เอาเป็นอุนฟ้า เอ้ย อุนส้มแทนดีกว่ามั้ง ที่เหลือแล้วแต่ครับ เราอยากจะเลือกตัวไหนนะ แต่ไอดีหลักผมอะเน้นเป็นตัวโบนัสบันทึกสงครามล้วนๆเลยครับ แล้วก็ได้สิ่งที่อยากได้มา ID นี้ก็เน้นเป็นตัวแรงแล้วก็เป็นตัวมีประโยชน์ที่ควบคู่กันไปครับอุนส้มก็เป็นดันกิวครับโลจูโรโรดเลิฟอันนี้ก็เป็นตัวสังกัดหายากครับ สังกัดฮอนโลนะฮะ โอเค แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะ สงสัยในตัวไหนก็ถามมาได้ครับ ตัวนี้มันมีประโยชน์อะไรทำอะไรก็เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้ครับ โอเค เคนเซครับ เคนเซแดงบางไคตัวนี้เป็นตัว drop น้ำหอมเล็ก ตัว drop น้ำหอมเล็กครับ แล้วก็พอที่จะแรงอยู่ แล้วก็เล่นสังเวียนด้วยครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเลือก10ฟรี1นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เลือกตัวที่อยากได้ทั้ง 10 ตัวนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียใจไม่ว่าเราจะได้ตัวไหนก็ตามนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากอะไรก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ แล้ววันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ โชคดี สวัสดีปีใหม่ครับ